เก้าโมงเช้าสามสิบห้านาทีนะคะ ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่รวมถึงคนที่ชมอยู่ในเวลานี้ในแต่ละแพลตฟอร์มด้วยนะคะ เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันอังคาร วันนี้วันพระด้วย เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณพัชรีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาวดีค่ะ
สวัสดี morning วันอังคารวันที่อากาศดีปลอดโปร่งนะคะ เช้านี้คุณพัชรีคะ
ใช่ค่ะวันนี้อ่าตอนเช้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะ
แต่ว่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตอนบ่ายเป็นยังไง
<laughs> โอเค มาลุ้นกันต่อนะคะว่าสายๆจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตทักคุณชวนพิษจากขอนแก่นด้วยนะคะ morning คุณชวนพิษค่ะ ทางโน้นอากาศเป็นยังไงบ้างคะ ใครที่ชมไลฟ์อยู่ ร่วมพูดคุยกับเราเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เสียงสะท้อนมีมีเหรอคะคุณคุณธนพร ตอนนี้พี่ปิดเสียงวอลลุ่มแล้ว ลองฟังดูใหม่อีกรอบ คุณเก๋ๆสวัสดีค่ะ เริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ คุณพัชรีคะ
อ่าในส่วนของภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะวันนี้เราก็จะเห็นว่าตัวอ่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงซึ่งตัวนี้ก็อ่อนกำลังลงมาจากตัวแมกโมนะคะแล้วก็อยู่ทางด้านนะคะตอนบนของเวียดนามแล้วก็เหนือประเทศไทยขึ้นไปนะคะก็แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกตัวหนึ่งนะคะอยู่ทางด้านตอนบนของภาคเหนือซึ่งตรงนี้ก็ยังคงทำให้ทางด้านภาคเหนือยังมีฝนได้บ้างอยู่นะคะในส่วนของภาคใต้เราช่วงนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งก็มีกำลังอ่อนลงอยู่นะคะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
พอมาดูในลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะวันนี้ก็จะเห็นว่าตัวภาคใต้นะคะของเราโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยถือว่าเมฆค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่าในส่วนของภาคใต้ตอนบนยังมีเมฆมากอยู่นะคะตั้งแต่ทางด้านสุราษฎร์ขึ้นไปนะคะจนถึงเพชรบุรีนะคะก็จะมีเมฆค่อนข้างมากนิดนึงค่ะ
คุณอวยชัยดูเหมือนว่าตอนนี้เริ่มจะรู้ใจดิฉันแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องถาม ตอบเข้ามาชัดเจนว่าเสียงชัดครับ ขอบคุณค่ะ มีเสียงสะท้อนเสียงกล้องไหมคะ คุณชวนพิษ คุณอเนกอ่านะคะ คุยมาจากท่าข้าม ท่าข้ามนี้ชุมพรไหมคะ หรือท่าข้ามที่ไหนคะ คุณ พัชรี
ถ้าข้ามสุราษฎร์มีค่ะ
ท่าข้ามสุราษฎร์
ก็อยู่ตรงอ่าใช่ค่ะ ตรงพุนพินในเมืองก็อยู่แถวแถวสะพานนะคะถ้าจะไม่ผิดคลองคลองแม่น้ำตาปีล่ะค่ะ อยู่แถวแถวนั้น
อื
แต่ว่าเป็นโซนที่อยู่ฝั่งเมืองเข้าไป
ม อือฮึโอเค คุณอารีรัตน์สวัสดีคุณอารีรัตน์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับป้ายของขวัญที่ส่งมาให้สุภาวดีด้วยนะคะแหมขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณอารีรัตน์กดติดตามช่องนี้หรือยังคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้แบบมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์วันนี้ใช้เรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะสำหรับเรดาร์ชุมพรเช้านี้ก็เห็นเป็นลักษณะฝนกำลังอ่อนนะคะเล็กน้อยกระจายอยู่นะคะอ๋อขอโทษนะกระจายอยู่ทางด้านฝั่งทะเลอันดามันตอนบนนะคะแต่ว่าถือว่าไม่เยอะมากนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะส่วนโซนจังหวัดทางด้านภาคใต้ฝั่งออกเรายังถือว่าไม่มีฝนในพื้นที่นะคะ
ค่ะ คุณอเนกบอกมาแล้วเหมือนที่คุณพัชรีบอกนะคะ ถ้าข้ามพุนพินสุราษฎร์ร้อนมาก วันนี้จะมีฝนไหมครับ เดี๋ยวคุณอเนกรอกันครู่หนึ่งนะคะ นานๆคุณอเนกจะเข้ามาทัน แล้วก็คุณอวยชัยก็พื้นที่เดิมค่ะ ชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนไหมครับ รอพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งคุณอเนกแล้วก็คุณอวยชัยนะคะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของหาดใหญ่ค่ะ
ในโซนของหาดใหญ่นะคะเอ้ยในจากเรดาร์หาดใหญ่นะคะเราจะเห็นเป็นลักษณะกลุ่มฝนกำลังถึงปานกลางนะคะแล้วก็มีหนักบางแห่งอยู่ทางด้านอันดามันตอนล่างนะคะแล้วก็ติดกับทางด้านฝั่งมาเลเซียนะคะซึ่งก็ในพื้นที่เราเองเนี่ยที่เห็นเขียวๆนิดนึงอยู่ทางด้านหาดใหญ่อันนี้เป็นกลาวนะคะไม่ได้เป็นฝนจริงเนาะแต่ว่าในพื้นที่โซนภาคใต้เราก็ยังไม่มีฝนในพื้นที่นะคะ
ค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ค่ะ ครู่นะคะ มันค้างอะพี่ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ มันค้างนิดหน่อยนะคะ อ่า เสียงสะท้อนเหรอคะน้องซาเนีย โอเค อ่ะ วันนี้มีเสียงสะท้อนเฉยเลย อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ
ตอนนี้อาจจะขัดข้องเล็กน้อยสำหรับในแพลตฟอร์ม
มันออกไป
เดิมนะคะ เสียงสะท้อนตอนนี้เสียงสะท้อนดีขึ้นไหมคะ พี่ต้องปิด volume อีกแล้วเหรอ อ่า โอเค ยังไม่หายเหรอคะคุณธนพร ไม่หายอีกละ เออ เมื่อวานไม่เห็นเป็น แล้ววันนี้ทำไมมาเป็น ก็ยังไม่ได้ไปปรับจูนอะไร รอกันครู่หนึ่งนะคะ คุณสุพิษสวัสดีคุณสุพิษค่ะ
แป๊บนึงนะ
สวัสดี morning นะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ นำเสนอนะคะ คุณพัชรีกำลังนำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ แต่ว่ารอกันสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ข้อมูลอาจจะ อาจจะยังเดี๋ยวนะคะ
มัน
แป๊บหนึ่ง
นะคะ
เราขอเข้าไปที่
แป๊บนึงนะคะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอแชร์ใหม่นะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ คุณสุพิษสวัสดีค่ะ
โอเคพอดีเมื่อกี้
โอเค อ่า เข้ามาใหม่แล้วนะคะ
ได้ค่ะ มาหรือยัง
โอเค มาแล้วค่ะคุณพัชรี
ได้
เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกใช่ไหมคะ โอเค พร้อมค่ะ
ใช่ค่ะ ในโซนของภาคใต้ฝั่งออกวันนี้เรายังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะ โดยจังหวัดนะคะตั้งแต่ประจวบนะคะจนถึงพัทลุงมีโอกาสมีฝนได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ แต่ว่าโซนด้านล่างนะคะ อย่างเช่นสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสมีโอกาสที่มีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ ส่วนเพชรบุรีนี่เป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยที่สุดเนาะอยู่ประมาณร้อยร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าวันนี้นะคะจะมีดวงอาทิตย์โผล่มานะคะ ก็แสดงว่าจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน
อือฮึ อากาศร้อน
ใช่นะคะ ดังนั้นฝนนะคะที่ให้วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฝนตอนบ่ายถึงค่ำนะคะ หรือว่าบางพื้นที่อาจจะเป็นตอนเอ่อตอนดึกๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่นโซนสงขลาปัตตานีก็จะเป็นลักษณะของฝนตอนตอนค่ำตอนดึกซะมากกว่า
อืมเขาบอกว่าคุณทางคุณพัชรีมีเสียงก้องนิดหน่อย โอเค ไม่เป็นไรค่ะอ่าตอบคำถามคุณอวยชัยแล้วก็
อืม
อ่า อีกหนึ่งคนนะคะที่ถามเข้ามาคุณอเนกอะค่ะส่วนคุณจรก็เพิ่งจะถามเข้ามาเมื่อสักครู่ว่าวันนี้นราธิวาสมีฝนไหมครับค่ะ
ก็สำหรับทางด้านอะไรกลับขึ้นไปนะคะ ทางด้านนราธิวาสวันนี้ถ้ามีฝนโซนเมืองนะคะ โซนเมืองก็ถ้ามีฝนได้ก็คือในช่วงตอนหัวค่ำจนถึงดึกในช่วงดึกก็แล้วกันนะคะ ตอนในช่วงตอนตอนค่ำตอนกลางวันนี้ถึงถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ ช่วงตอนตอนเย็นหรือว่าตอนบ่ายเนี่ย ถ้ามีพื้นที่ที่ตกเข้าไปถึงนราธิวาสจะเป็นโซนทางด้านสุขริมแรงมากกว่า จะเป็นโซนเมืองนะคะ แล้วก็ทางด้านคุณอเนกนะคะ
อเนกพุนพินท่าข้าม
ซึ่ง อ่าใช่ ซึ่งไปอยู่โซนโซนเมืองโซนพุนพินนะคะ ก็โซนนั้นนะคะอ่าโอกาสมีฝนถือว่าค่อนข้างน้อยกว่าชัยบุรีนะคะ ชัยบุรียังมีฝนได้ในช่วงบ่ายค่ำได้อยู่นะคะแต่ถ้าเกิดเทียบดู
อือฮึ
ว่าช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยถือว่าน้อยกว่าทางด้านชัยบุรีมากกว่าอ่าทางชัยบุรีจะมีฝนมากกว่าโซนเมืองโซนพุนพินนะคะค่ะ
คุณจรทราบข่าวแล้วนะคะ ยังไงส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะเอ่อ น่ากลับหมายความว่าน่ากลัวโอเคใช่ค่ะน่ากลัวนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องของเราที่อยู่นราธิวาสสุไหงโกลกทุกคนด้วยนะคะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาค่ะคุณพัชรีคะวันนี้
ในส่วนของจังหวัดสงขลาวันนี้เรานะคะ ก็จะมีฝนนะคะ ส่วนมากบ่ายถึงค่ำนะคะ ก็คือช่วงประมาณ บ่ายโมงจนถึงตอนหัวค่ำนะคะ จะมีดึกๆแวะเวียนมาบ้างนะคะ บางบางแห่งนะคะค่ะ
น้องซาเนียช่วงนี้เป็นเทศกาลลากพระแล้วเหรอคะเที่ยวงานลากพระหัวไซระโนดฝนตกลมแรงไหมคะวันนี้คุณพัชรีคะ
ถือว่ากลางวันวันนี้อ่าลมแรงเนี่ยอาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะคะช่วงที่เริ่มมีฝนได้บ้างนะคะแต่ว่าถ้าดูโดยลักษณะของลมของระบบนะคะถือว่าวันนี้ค่อนข้างน้อยนะคะค่อนข้างอ่อนไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะคะแต่ก็ไม่ได้อ่อนไปซะทีเดียวก็ถือว่าค่อนข้างอ่าไม่ได้แรงมากนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่ถามว่าถึงเทศกาลลาดพระหรือยังพรุ่งนี้หรือเปล่าคะที่เขาเริ่มกันใช่ไหมคะพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
อ่าฮะ อืม อืม พรุ่งพรุ่งนี้ออกพรรษาวันนี้ออกพรรษาหรือพรุ่งนี้ออกพรรษาคะวันนี้
เมื่อ วันพรุ่งนี้ตักบาตรเทโว
อ๋อพรุ่งนี้ตักบาตรเทโวแล้ววันนี้ออกพรรษาไหมคะไม่แน่ใจ
ใช่ไหมวัน ใช่ไหมเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวได้
ไม่แน่ใจแต่รู้ว่า แต่รู้ว่าเมื่อวานเป็นวันไหว้พระจันทร์วันนี้อะวันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันออกพรรษาค่ะเพราะวันนี้วันพระพอดี
อ่า อ่า ออกพรรษาแล้วก็พรุ่งนี้
แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันตักบาตรเทโว
ใช่ ต้องเป็นวันนี้วันออกพรรษาแล้วก็พรุ่งนี้ใช่ใช่
ใช่โอเค
แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเทศกาลรักพระแล้วก็สงขลาแล้วก็ที่ดังอยู่ก็ที่สุราษฎร์ที่พุนพินก็ที่โซนเมืองนี่ก็เลยเยอะอยู่เหมือนกัน
เหรอคะ อ๋อเหรอคะที่ที่พุนพินดังเหรอคะเทศกาลลากพระ
เมืองที่เมืองใช่โซนเมืองโซนเมือง
อ๋อ ใช่ไหมคะคุณอเนกอ๋อคุณอเนกอยู่ที่อ่าจังอำเภอที่แบบว่าเทศกาลงานลากพระดังๆโอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าอ่าโอเคอ่ะงั้นเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อ่าอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะคะวัดได้ สามสิบหกจุดสอง องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อยู่ทางตอนบนของภาคนะคะแต่ว่าในหลายๆพื้นที่ยังมีติดเกณฑ์อากาศร้อนนะคะอย่างเช่นทางด้านสุราษฎร์เนี่ยที่พุนพินนะคะที่สนามบินนะคะแล้วก็ทางด้านนครนะคะก็อย่างเช่นแถวฉวางนะคะพัทลุงแล้วก็ร้อนเหมือนกันส่วนหาดใหญ่ก็ร้อนนะคะเมื่อวานคุณสุภดีน่าจะร้อนเหมือนกันนะคะ
อืมฮึ อืมหือใช่ค่ะอ่าใช่เห็นคุณธนพรบอกว่าพรุ่งนี้ตักบาตรเทโวค่ะคุณนุชอรุสอ่าคุณนุชอนุสราสวัสดีนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศค่ะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้เจ็ดตุลาคมค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
อืมสะเดานี่เองนะคะเอ๊ะสะเดานี้ใครอยู่แล้วนะน้องแมมมี่หรือเปล่าคะอยู่สะเดาโอเคไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้มาร์คสวัสดีครับขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้พี่ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับฝนนะคะจะเห็นว่าฝนที่ตรงสถานสถานีตรวจเรานะคะก็จะเป็นฝนเล็กน้อยซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็วัดฝนมากสุดอยู่ที่นครนะคะที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดได้ เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรนะคะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ
เป็นอุณหภูมิที่อ่าเป็นปริมาณฝนที่เทียบว่าเป็นปริมาณฝนที่น้อยใช่ไหมคะ เจ็ดจุดสอง
ใช่ค่ะ เจ็ดจุดสอง ก็ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อย
เล็กน้อย
แล้วก็ลองสังเกตดูก็จะเห็นว่าอำเภอที่วัดฝนได้ส่วนใหญ่จะอยู่แนวฝั่งนะคะ แนวฝั่งทะเลนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้ฝนในตอนตอนค่ำกันนะคะ กลางวันก็จะมีอุณหภูมินะคะที่สูงนะคะ หรือว่าเป็นอากาศร้อนนั่นเองนะคะ
อืมอืมโอเค เราจะปิดท้ายรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับเช้าวันพุธวันนี้ปริมาณฝนนะคะ ช่วงโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าพี่น้องชาวเรือชาวประมงในฝั่งอ่าวไทยและอันดามันเป็นยังไงบ้างคะคุณพัชรี
สำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงฝั่งอ่าวไทยเรานะคะ ก็สามารถออกเดินออกเดินเรือได้ปกตินะคะ แต่สำหรับ เรือที่ออกตอนกลางคืนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนิดนึงนะคะ เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองในช่วงตอนหัวค่ำหัวค่ำนะคะ หัวค่ำประมาณตั้งแต่หลังหกโมงเย็นหลังอาทิตย์ตกไปนะคะ
อืม
จนถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือมีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็
อืม
ในส่วนของทะเลอันดามันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางตอนล่างที่จะมีลมหรือว่ามีมีคลื่นที่สูงกว่าตอนบนอยู่นะคะ ตอนนี้แต่ว่าอ๋อ อ่าแต่ว่าในส่วนของฝนนะคะ ก็จะอยู่ทางตอนล่างเช่นกันนะคะค่ะ
ค่ะนะคะ ก็หวังว่าการรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้นะคะ คนที่ชมอยู่ในแต่ละช่องทาง หรือคนที่ฟังอยู่ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ รวมถึงที่ฟังออนไลน์ตอนนี้ indy dot on air dot one จะได้ประโยชน์จากการเข้ามาชม เข้ามาฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ คุณพัชรีคะ
ค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ สำหรับเช้าวันทำงานวันนี้นะคะ ที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
Indie Season, one oh seven point seven five F M, the radio professional.
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่